สำหรับวันนี้เอาสิ่งที่ผมเคยเล่นนะครับในช่วงเวลานั้นที่เราเล่นการ์ด Summoner กันอยู่เนี่ยใน deck ของเราชุดหนึ่งอะครับส่วนใหญ่จะมีอะไรกันบ้าง It's no joke คือใบที่มีราคาเรียกว่าแพงมากๆในช่วงเวลานั้น ส่วนอีกใบหนึ่งผมว่าอันนี้ก็หนึ่งในตำนานของคนเล่นอ่ะมันต้องมีก็คือ High Priest of Ecclesia สวัสดีครับพบกับ Cardpang อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หลังจากตอนที่แล้วของเราที่เราพูดถึงเรื่องของย้อนวันวานกับการ์ด Summoner Master ครับที่มีนักสะสมท่านหนึ่งได้นำซองได้นำแฟ้มนะครับผมเอามาให้เราดูกันสำหรับวันนี้ผมก็ถือว่าถือโอกาสแล้วกันเอาสิ่งที่ผมเคยเล่นนะครับมาคุยกับเพื่อนๆแล้วกันว่าเอ้ย ในช่วงเวลานั้นที่เราเล่นการ์ด Summoner กันอยู่เนี่ย ใน deck ของเราชุดหนึ่งอะครับส่วนใหญ่จะมีอะไรกันบ้าง ก็ผมบอกก่อนนะครับว่า deck ที่ผมเอามาโชว์วันนี้ครับมันจะเป็น ฝั่งของฝั่งเขาเรียกว่าผมชอบเรียกมันว่า deck บาปก็คือ deck The Sin นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Angel of Music จาก ของซีรีส์ The Saint นะครับผมแล้วก็ชุดตัว Mystic Card ที่ ผมใช้บ่อยๆเป็นประจำนะครับผมก็เราจะเริ่มกันที่การ์ด The Sin ก่อนนะครับคือการ์ด The Sin นะครับจริงๆมันก็คือแนวคิดมาจากเรื่องบาป ทั้ง7นะครับผมในพระคัมภีร์แล้วกันแต่ในชุด deck ของผมที่เป็น The Sin นะครับผมจะมีการ์ดหลักๆอ่ะที่เป็น The Sin จริงๆอ่ะอยู่ประมาณ3ตัวด้วยกันก็คือ Sin of Greed แล้วก็ Sin of Sloth นะครับผมแล้วก็ Sin of Envy นะครับก็คืออิจฉาขี้เกียจแล้วก็ความโลภ ก็จะประมาณนี้นะครับผมคราวนี้ เรามาเริ่มกันที่การ์ด The Sin ก่อนคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อาจจะหลงลืมไปแล้วหรืออาจไม่เคยมาดูเรื่องเกี่ยวกับ Summoner Master ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ด Summoner เนี่ยตัวการ์ด Seal หรือการ์ด monster ครับคือในภาษาของ Summoner เนี่ยเขาเรียกว่าการ์ด Seal Seal เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะ deck หนึ่งเนี่ยขั้นต่ำคือ25ใบต่อชุดต่อ deck นะครับผมแล้วก็ ตัว Mystic Card จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่ต่ำกว่า20แต่ด้วยความโลภของผมผมมักจะชอบใส่เกิน20เพราะว่า ด้วยความที่ deck ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นไม่ว่าจะเป็น Dancer Musician เนี่ย มาก่อนเนี่ยก็จะมีความแบบ ไม่ Attack น้อยต้องใช้ตัวช่วยเยอะหรืออีก deck หนึ่งที่ผมขายไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ deck Kobold นะครับ deck หมาน้อย The Kobold Circus นะครับผมโอเค พูดถึง The Sin บาปทั้ง7แล้วผมใช้มาแค่3บาปเท่านั้นที่เอามาใช้ในการสร้างนะครับผม ก็ มันเกิดจากการรวมร่างจากหลายซีรีส์การ์ดมากครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตัวแรกก่อนละกัน ตัวนี้น่าเป็นตัวที่เก่าที่สุดครับก็คือ Secondary D4K ครับ Demon Blood ตัวนี้นะครับผม Demon Blood เนี่ยผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนมันเคยถูกแบนมาแล้วรอบนึงแล้วก็ถูกปลดแบนในเวลาต่อมาในช่วงยุคประมาณหลัง The Saint มาหน่อยมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ แต่ก็ถูกจำกัดนะครับว่าให้ใส่ได้ประมาณใบหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะตอนนี้ในชุดเซตนี้ครับ ผมอะใส่มาแค่ใบเดียว นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ที่มันถูกแบนเพราะว่าเมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามแล้วเนี่ย มันสามารถนำการ์ดแสงการ์ดธาตุแสง seal ธาตุแสงเนี่ยออกจากสนามไปเลย ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพวก The Gregory The แล้วก็พวก Heaven Knight เนี่ยจะแพ้ทางตัวพวกนี้มาก คือเรียกไงว่าเอามาปราบมันโดยตรง ก็ทำให้เกมเนี่ยมันดูค่อนข้าง OP นะครับผมนี่ก็คือตัวหนึ่ง ตัวที่ 2 ที่ผมคิดว่า จะเอามาพูดคุยกันก็คือเอา Neo Prophet แล้วกันนะครับ Neo Prophet เนี่ยผมมีเป็นน่าจะเป็นตัวแค่จะเป็นตัวแกนเลยก็ได้ Neo Prophet EX นะครับผมขอเริ่มที่ตัว เล็กๆก่อนละกัน ก็คือตัว คีมอสนะครับผมคีมอสเนี่ยมันเป็นการ์ดเลเวล2ที่ผมจะใส่ไว้เยอะหน่อย นะครับ ถามว่าคีมอสผมใส่มาไว้เพื่ออะไร มันก็คือการ sacrifice ครับ Evil 1ใบแล้วก็จั่วการ์ดตามค่าไล่มันคือการผมมองว่า มันคือการเร่งเกมให้จั่วเร็วขึ้น เพื่อนำ monster หรือการ์ดที่จำเป็นอ่ะขึ้นมือให้ไวแล้วตั้งเกมให้เร็วขึ้น อันนี้ผมใส่มา 3 ใบนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเลเวล1เนี่ยโดยพวกผมส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบใส่กันแบบ4ใบ4ใบเต็มขั้นอย่างเช่นตัวนี้ครับ Wick Demon ใส่มา 4 ใบเลยตัวเลเวล1เอาไว้ เป็นตัวรองกับเป็นตัวเร่งเกมในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลามันตกสนามไปแล้วตกชายตกสุสานแล้วครับ ก็เอา1ใบอ่ะ ลงชายแล้วก็เอาตัวนี้ในกอง กลับขึ้นมาใหม่เพื่อเร่งการ รวมร่างแล้วก็เดินเกมให้ไวขึ้นนะครับส่วนตัวหนึ่งตัวนี้เป็นมาจากซีรีส์ Crimson Sakura นะครับผมมันเป็น ซีรีส์ที่ออกแบบเป็นแนวญี่ปุ่น แล้วตัวซีลเองก็จะออกเป็นแนวธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวร่างเลเวล1ก็ถือว่าตัวนี้จะรองรับกับพวกสายที่ชื่อคำว่าเป็กก้านะครับผมเพราะว่า deck ผมจะมี คำว่าเป็กก้าเยอะเพราะว่าซินเนี่ยชื่อหน้าเขาเนี่ยคือเป็กก้านะครับผมก็ กลายเป็นว่า deck เป็กก้าก็ได้ deck The Sin ก็ได้นะครับหรือ deck Evil ก็ได้ ก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การรวมร่างมันเร็วขึ้น เพราะว่า ability ของเขาคือ เมื่อลงเข้าสนามเมื่อมีเป็กก้าเข้ามาในสนามแล้วที่มีชื่อเป็กก้าเนี่ยเข้ามาในสนามเนี่ย ตัวนี้จะถือว่าถูกผ่านไป1 turn ก็จะสามารถรวมร่างได้เลย ตามเงื่อนไข ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาเป็นตัว seal รอง นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่เป็นเลเวล1แล้วใส่มา 2 ใบนะครับผมก็คือ เป็นมาจาก Neo Prophet EX นะครับผม Y Win กากอยครับผม นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเลเวล1เอามาใส่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ เล่นเกมเหมือนกัน เพราะว่าอยากให้ตั้งเกมไวขึ้น ตอนนั้นก็เลยใส่พวกแนวนี้มา ก็เปิดการ์ดข้างบนถ้าเป็น Evil ลงได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง deck ผมมันคือ Evil ทั้งแผง คราวนี้เราขึ้นมาดูในตัวแบบ ขุนพลขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เช่นเป็กก้า พิกลิเทียนะครับ The Sin of Sloth นะครับผมก็เป็นเลเวล2ก็ใส่มา 3 ใบ ก็ชื่อเปกก้าเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวขุนพลหลักเหมือนกัน ก็คือการย้าย curse 1ชนิดนะครับ ที่ตัวเปกก้าตัวเนี้ยไปที่ seal ใบอื่นนะครับผมและตัวเนี้ยมันยกเลิก charm curse ได้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งมันจะมี skill ความแสบสันอยู่อย่างนี้ครับ คือผมเอาตัวนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าผลของ curse ที่ติดบนเปกก้าเนี่ยจะไม่นับจำนวน turn ต่อไปนะครับผมก็จะมาคู่กับตัวเล็กตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะมี skill ว่าจับใส่ Last Dance ได้ ถ้า Last Dance เนี่ยหมายถึงอะไร Last Dance Curse เนี่ยคือการที่ว่าบวก Attack เหมือนใส่อัดสารเร่งเข้าไปครับว่าคุณมีชีวิตอยู่แค่ไม่กี่ turn นะ แต่ Attack คุณอาจจะบวกเพิ่ม ผมก็จะใส่พวกนี้คู่กันไปเพื่อเดินเกมให้โหดขึ้นในจังหวะที่ตัวหลักไม่ขึ้นนะครับผม คราวนี้เรามาดูขุนพลหลักๆบ้าง ตัวที่ผมชอบใช้ยืนเขาเรียกยืนเอา Attack ค้ำนะครับผมมันก็คือตัวนี้ครับ มันชื่อจินคุมายุ ก็จะเป็นการ์ดจากซีรีส์คิมสันซากุระนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Evil Attack แรงหน่อย เพราะว่ารวม Evil 2 ตัว Attack 12 แล้วก็บวก Attack ตามจำนวน Evil ใบอื่นในสนามของเรานะครับผมพอเราฟาร์มตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเอาตัวนี้ยืนเนี่ย ตัวนี้จะมี Attack ไม่ต่ำกว่า 13 14 15 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืนไว้แบบตีปิดหรือว่ายืนค้ำตัวการ์ดไว้นะครับผมนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนี่ตัวยืน ส่วนตัวไว้interfere เล่นก็คือ The Sin of Greed นะครับผม ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ Sacrifice ลมแล้วตีออได้ ลมหรือ Evil แล้วตีออนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้ปิดเกมนะครับ มันเป็นภาคจาก Neo Prophet นะครับ ตัวนี้จริงๆตัวนี้ก็ตัวการ์ดค่อนข้างเก่าแล้วแหละ ต่อมาอีกตัวหนึ่งมันคือเปกกาซีอุสนะครับผม The Sin of Envy นะครับ ก็คือบาปของความอิจฉา ตัวนี้จับตัวนี้ลงมาในสนามจ่ายค่าร่าย 4 MP นะครับผม Freeze Curse All ทั้งสนามฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเอามาใช้เบรกเกมคู่ต่อสู้แล้วก็เอามายืนนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคืออันนี้ก็เป็น Neo Prophet ครับ ตัวเปกกานะครับฟาลาเซียนะครับ The Sin of Deception นะครับผมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งสองตัวสุดท้าย คือจากที่ผมเคยเล่นมาในช่วงเวลานั้นนะครับผมโดยคอนเซปต์ของการ์ดส่วนใหญ่อะมันจะเหมือนกับว่ามันจะเอาตัวเลเวลรองอะตัวเลเวลน้อยๆมาใส่ประมาณแทบเรียกว่าเต็มอัตราซะส่วนใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่ๆที่เลเวลหนักๆอะจะใส่มาแค่ตัวหนึ่งหรือว่าไม่เยอะมาก เพราะว่าการใส่เลเวลเยอะ เวลาตายทีหนึ่งก็จะสะเทือน เพราะว่าเกมนี้ครับชายของเขานับอยู่แค่ประมาณ 15เลเวลถึงเลเวลถ้าเลเวลจบที่ 15จำนวน 15 เมื่อไหร่เนี่ยคนนั้นก็คือจะเป็นผู้แพ้นะครับ มันก็เลยต้องคำนวณการเล่นดีๆว่าเลเวลที่คุณจะใส่เข้ามาอย่าให้มันเยอะเกิน อันนี้คือ deck The Sin นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู deck ที่อยู่ตรงข้ามกับ deck คนบาปเลยก็คือ deck Angel of Music Angel of Music เนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปในคลิปที่แล้วครับว่า deck Angel of Music เป็น deck ที่ เกิดขึ้นในชุดซีรีส์ The Saint ทั้งหมดเลย แล้วมันสามารถเอามาประกอบรวมร่างกันได้จนกลายเป็นหนึ่ง deck และสามารถเล่น ในนามของแบบเผ่า Musician และ DY ได้เต็มที่นะครับผม ซึ่งพอมันเป็นมุมนั้นเนี่ยมันทำให้การเล่นนะครับผมมัน ก็จะมีความเป็น The Name of Music Angel of Music นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่า จริงๆการ์ดใบเซตนี้ผมหายไปประมาณ 2 ใบมันเลยทำให้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นัก แต่ก็ใกล้สมบูรณ์ก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งแหละ ก็เดี๋ยวจะแจกแจงให้ดูแล้วกัน คือ Angel Music นะครับผมมันจะมีจำนวน อยู่ประมาณ 4 ธาตุด้วยกัน น้ำ ลม ไฟ แล้วก็ธาตุมืด ดินนะครับผม ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีหน้าที่การ support ด้วยกัน แล้วก็ อีก 2 ตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะอยู่ในซีรีส์ Saint EX นะครับผม ซึ่งเป็นซีรีส์รุ่นต่อของ Saint ซึ่งเขาจะเป็นเด็กน้อย The Angel of Music นะครับผมก็คือ รีเลียวนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นเด็กน้อยนะครับ คราวนี้ combo การ์ดพวกนี้ครับมันจะเป็นยังไง โดยธรรมชาติของ Angel Music จะมี Attack ที่น้อยมากๆ Attack เขาอยู่ประมาณ 6 7 6 7 กันหมดเลย ซึ่ง สไตล์การเล่นของการ์ดชุดนี้ที่ผมจัดขึ้นมากับเพื่อนๆด้วยกันนะครับ ก็คือเน้นการใช้ curse ใช้ skill โดยที่มีการ์ด Angel Music ดินเนี่ยเป็นตัวรับ Attack เพราะว่า skill ตัวนี้ครับผมก็คือเมื่อตัวนี้เข้ามาสนามแล้วครับได้รับ 3 charge counter นะครับผม Musician ใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ป้องกันการโจมตีจนจบ sub turn นะครับผมถ้า seal นั้นเป็น Angel of Music seal นั้นยกเลิก ability ของ seal ฝ่ายตรงข้ามของตัวนี้ได้นะครับผมในนามของ Angel Music ซึ่งมันเป็น Interfere นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นตัวรับแรงกระแทก ย้ายของคู่ต่อสู้มาอยู่ที่นี่ 100%ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในการแบบ รับการโจมตีนะครับผมส่วนตัวป้องกันอีกตัวหนึ่งก็คือ Angel Music ธาตุแสงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวป้องกัน curse ป้องกันการใช้ curse การใช้ Mystic Card ในการระหว่างการต่อสู้ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีหน้าที่ของมันนะครับผมจะเป็นหน้าที่อีกตัวหนึ่ง ส่วนในด้าน Attack ด้วยความที่มันมีข้อด้อยด้าน Attack เวลาการ์ดแนวนี้ที่มันมี Attack น้อยๆอะครับมันต้องการการรวมกลุ่มกันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้น การ์ดที่ช่วยกันบวก Attack เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากอย่างเช่นการ์ดธาตุไฟเนี่ยเดิมจริงๆผมใส่ประมาณ 3 ใบ แต่พอดีมันหายไปใบหนึ่งก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บวก Attack ได้นะครับผม ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นตัวเร่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้มาใช้ไฟรองก็เป็นธาตุลม นะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่ง concept ของการเล่นของ Angel Music ในช่วงเวลานั้นก็คือ ตัวบุกเนี่ยจะเป็นตัวธาตุน้ำครับ Angel Music ธาตุน้ำตัวนี้จะมี skill เรื่อง Charm Curse นะครับก็จะตัวนี้เป็นตัวยืนแล้วก็คอยเล่น skill play กับมัน แล้วค่อยๆทยอยบุก จากตัวนี้เป็นตัวเปิดเป็นตัว Charm Curse ขณะเดียวกัน อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวรองตัวหนึ่งก็คือตัว Angel of Music นะครับที่เป็นธาตุมืดที่มี skill Poison นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาสู้เข้ามาช่วย ฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการเล่นของ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับจะมีความต่างกับตัว Invi ตัว The Sin เพราะ The Sin เนี่ย เราถูกดีไซน์ออกมาให้เน้น Attack โจมตี เน้น Attack บุกตีลุย แต่ขณะการ Angel Music เนี่ยมันจะมีความเป็นศิลปะในเรื่องของการ เล่น skill เล่นโยน skill กัน แล้วก็ป้องกันตัวเองโดยที่ Attack ตัวเองน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่ง deck นี้จะมีความแพ้ในเรื่องของ Attack All แต่ถ้าเป็นอีกตัว The Sin เนี่ยจะไม่ค่อยกังวล พร้อมบุกพร้อมตีกัน อันนี้ก็คืออีกมุมมองหนึ่งถ้าจริงๆ ถ้าผมมี deck Cobalt อยู่อะ deck Cobalt ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สนุกมาก เพราะว่า Cobalt ตัวนั้นที่เราจัดกันกับเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นแนว หมาน้อยทั้ง 10 กว่าทั้ง 20 ตัว แล้วก็ เรียก turn เกมกันแบบเร็วมากนั่นก็จะเป็นอีก deck หนึ่งนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันที่ Mystic Card Mystic Card เนี่ย ผมขออย่างนี้แล้วกันว่าผมใช้นิยามของผมแล้วกัน ที่มันจำเป็นต้องมีก็คือ 1 การ์ดทำลาย Mystic Card ฝ่ายตรงข้าม นะครับผม ก็จะมีการ์ดในแนวนี้ ซึ่งมันก็มาจากหลายซีรีส์เหมือนกัน อย่างเช่นInquisition นะครับผมอันนี้มาจาก D4K ครับผม Divide of Four Kingdom อันนี้เป็นการ์ดที่แบบเก่าแก่มาก แล้วก็เป็นการ์ดจำเป็นที่ทุก deck ต้องมีในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็เลยต้องใส่ นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกใบหนึ่ง อันนี้มาในช่วง The Saint EX แล้วก็ค่าร่ายมันแพง แต่ว่า จ่ายแล้วจบ นะครับ ผมก็เป็นใบหนึ่งที่ผมก็ใส่ ส่วนอีกใบหนึ่งผมว่าอันนี้ก็หนึ่งใน ตำนานของเรียกว่าไงเดียของคนเล่นอ่ะมันต้องมีก็คือ High Priest of Ecclesia ก็จะเป็นในซีรีส์ของ Ecclesia ที่ราคาก็อยู่ประมาณ 40-80 บาท ถ้าขายปลีกในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็มีไว้ใช้ก็อุ่นใจครับตัวนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมว่า Holy Prayer นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ คือ Holy Prayer เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแถมอยู่ใน Deck Starter นะครับผมคือ Deck Starter เนี่ยมันจะมีอยู่4กล่องด้วยกันก็คือไฟดินน้ำลมนะครับ ก็นี่ก็คือของจำเป็น คราวนี้ อีกใบหนึ่งที่ผมว่า เป็นการ์ดแนวหยุด หรือโยกย้ายคือการ์ดนี้ครับ It's no joke อย่างที่เคยเล่าไปแล้วครับว่า It's no joke เนี่ยมันคือใบ ที่มีราคาเรียกว่าแพงมากๆในช่วงเวลานั้นอยู่ที่ประมาณ 500ถึง1,000 บาทต่อใบ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Summoner Master ในช่วงเวลานั้นเนี่ยราคาต่อซองอยู่ที่ 45 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งราคาตัวเนี้ยอยู่ที่ 500ถึง1,000เนี่ยเพราะมันหายาก แล้วตัวเนี้ยมันเป็น secondary D4K ด้วย มันก็ยิ่งหายากเข้าไปอีก เพราะมันเป็นรุ่นซีรีส์แรกๆนะครับตัวนี้เป็นที่ต้องการตลาด ซึ่งผมกว่าจะหาได้ก็หาซื้อได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้มาใบหนึ่ง แล้วก็พวก no attacking นะครับผมก็ต้องมี แล้วก็การ์ดจำเป็นอย่าง ของการ์ดหยุดการโจมตีนะครับ เช่น ฮูดินี่นะครับผมฮูดินี่ นี่ฮูดินี่ แล้วก็อันโดรเมดาผมว่านี้ชื่อทุกคนตำนานของกรีก นะครับ ก็เป็นตัวทำลาย ability นะครับผมทำลาย skill และ ability แล้วก็พวกFreeze Curse Cool Moon ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ไว้เบรกคู่ต่อสู้ได้เพื่อให้ไหลลงไปที่ defense line นะครับผมก็เป็นอีกการ์ดใบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นโครงสร้างคราวนี้มันก็จะมีการ์ดเสริมแบบพวก บวก attack ขัดขวางทำลายอย่างเช่น คือด้วยความที่ผมเล่นการ์ด Musician เนี่ย สิ่งที่จำเป็นมากเลยต้องมีเทพอพอลโลครับเพราะเทพอพอลโลเนี่ย ก็อย่างที่รู้ในตำนานกันก็เป็นเทพเจ้าแห่งสายดนตรีของกรีกนะครับ ซึ่ง พวกเล่นสาย musician หรือสาย dancer เนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว ผมก็ต้องมีไว้ใบหนึ่ง และอาร์ทิมิสอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบทำลายนะครับผมก็คือเทพแห่งการล่าสัตว์ในตำนานกรีก ก็ต้องมีไว้เพราะนางยิงธนูทำลาย mystic card ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องมีไว้ ใบนี้จำได้ว่าซื้อกันมาอยู่ที่มีการซื้อขายในช่วงเวลานั้นอยู่ประมาณ 80 บาท ถ้ามันไม่ผิดนะ เพราะผมก็ซื้อมาราวๆนี้แล้วก็ซุส เทพแห่งสายฟ้าครับ เป็นตำนานกรีกตัวหนึ่งที่ผมก็มองว่าเออก็ในบางจังหวะก็ต้องใช้เพื่อเพิ่มค่าพลัง Attack นะครับ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่ง ขณะเดียวกันก็จะมีการ์ด คือด้วยความที่ผมตอนนั้นเล่นช่วงท้ายๆแล้วเนาะก็จะมีตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ราคาถ้าเป็นฟลอยอะราคามันจะแพงมากก็คือตัว Federis S v e r l a c นะครับผมอันนี้ การ์ดนี้มันเป็นซีรีส์ Revelation นะครับผมมันมีซีรีส์นี้ทั้งหมด 53 ใบด้วยกัน โดยใบนี้ จำได้ลางๆว่าตอนที่เปิดได้ราคาตลาดขายปลีกอะครับมันอยู่ที่ประมาณ100-200มั้งตัวเนี้ยแพงอยู่ครับตัวเนี้ยตอนนั้นนะผมจำราคาที่ชัดไม่ได้แต่มันมีราคาอยู่ ซึ่งก็จะเห็นว่าแต่ตอนนั้นที่พวกผมเล่นๆกันนะครับจากความทรงจำของผมเนี่ยก็จะเล่นแบบรวมการ์ดหลายๆใบมากเพื่อมารวม deck ในการเล่นกัน ซึ่งผม คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าคล้ายๆผมเหมือนกันคราวนี้ แฟชั่นของการ ใช้การ์ดอะครับมันจะมีหลายแบบมากๆเหมือนอย่างอันนี้ครับผม การ์ดผมใส่เป็นซองหนังซองแข็งสีแดงพื้นหลังสีแดงเพื่อบอกว่าเป็น mystic card นะครับกับอีกแบบหนึ่ง ใส่ซองใส2ชั้นนะครับผมเพื่อป้องกันการ์ดเสียหาย เป็นเทรนด์ คือถ้าผมจำไม่ผิดอะเทรนด์แบบซองสีแดงเนี้ยจะมาก่อนแบบซองแข็งๆเนี้ยจะมาก่อน และต่อมาเริ่มทำซองใสที่เป็นซองใหญ่กับซองเล็กแล้วใส่ซ้อนกัน เพื่อป้องกันดูแลการ์ดให้มันดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแฟชั่นแล้วก็จะมีอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือใส่คือช่วงแรกเลยจะเป็นใส่แค่ชั้นเดียวแล้วก็มา2ชั้นแล้วก็มาแบบซองหนัง นะครับผม มีหลายแบบมากๆซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่การ์ดโปเกมอนตอนนี้ก็เป็นแนวนี้เหมือนกันก็คือใส่การ์ด2ชั้นก็คือเป็นการ์ด หลังทึบแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ มันถูกเข้ามา ก็ แล้วก็อ่ะผมมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็คือการ์ดอันนี้เป็นกล่องที่ผมเก็บไว้มันคือกล่องการ์ด starter deck ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นการ์ด Summoner หลายคนมากๆต้องเริ่มจาก starter deck ซึ่งผมเองคือคนหนึ่งที่เริ่มจาก starter deck ธาตุลมมาก่อน นะครับก็คือตัวเนี้ย ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำราคาได้ราคามันอยู่ที่ประมาณ150 บาท นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะคิดถึงและซึ่งผมก็เก็บไว้ค่อนข้างจะดีเลยแหละเพราะว่า ก็กว่าจะได้มาเนาะในสมัยก่อน150 บาทก็ไม่ถูกๆนะครับก็นี่เป็นอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทบทวนความทรงจำของเพื่อนๆที่ชอบเล่นการ์ดกันว่า ในสมัยก่อนนะ Summoner Master ของประเทศไทยเนี่ยเรามีการ์ดนี้กันและมีการแข่งขันอย่างเป็นทางการกันทั้งที่สะพานเหล็กตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ใน community มันเองเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางมากนะครับก็ ถามว่าปัจจุบันยังการ์ด Summoner Master ยังอยู่ไหมก็ยังบอกว่ายังอยู่นะครับยังมีจำหน่ายวางอยู่แต่แค่ว่า ผู้เล่นอาจจะน้อยรายหน่อยซึ่งก็ถ้าใครคิดถึงมันก็อาจจะลองไปเปิดกระซองกันดูลองไปดูการ์ดได้ที่สะพานเหล็กนะครับผมหรือว่าร้านค้าที่เขามีขายสำหรับวันนี้ก็ Cardpang ก็ขอ จบการเล่าเรื่องเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามชมช่อง Cardpang ด้วยนะครับขอบคุณครับ